ก็สำหรับ แฟนใหม่พี่ตุ๊กกี้ตอนนี้นะคะ ชื่อพี่ก๊อต <laughs> ไอ้ขำ ไอ้พี่มอบเพลงนี้ให้ไอ้แบบเหมาะกับไอ้มากเลยนะ จะอดหรืออิ่ม เราจะยิ้มให้กัน ไอ้ยังไม่กินน้ำดีกว่าจะร้องเพลงเยอะๆ ก็ อุ๊ยชวนไอ้ทำไมพี่โง่วะ ทำไมพี่ไม่เอาไอ้มาคุยด้วย ขออนุญาตไอ้1 นาทีคุยกับแฟนคลับพี่ตุ๊กกี้หน่อยนะพี่ไม่แน่ใจว่าไอ้ว่างหรือเปล่าแต่ไม่รู้ว่าทักไปก่อน ตัวกรี๊ด ไม่รู้ไอ้จะพูดด้วยหรือเปล่า แฟนคลับต้องลุ้นนะคะ ถ้าไอ้รับแสดงว่าพี่จะถูกหวย ถ้าไอ้ไม่รับ 1,500พี่จะไปทันทีเลย ถ้าไอไม่รับ 1,500พี่ไปเลยแต่ถ้าไอรับเนี่ยพี่จะต้องถูกหวย
ครับ
ไอรับทุกคนครับพี่ตุ๊กกี้จะถูกหวยพี่ตุ๊กกี้จะถูกหวย ไออยู่ไหนคะ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
วิ่งโอ้ไอวิ่งอยู่เหรอ I'm sorry
ใช่ครับ แต่ไม่เป็นไรพักวิ่งแล้วพักวิ่งแล้วครับ
sorry พักวิ่งนะ
ครับ
ประวัติ เมื่อกี้ไอได้ฟังประวัติพี่ไหม
ประวัติไม่เท่าไหร่ชอบจะอดหรืออิ่ม
มันเป็นแรงกำลังใจมอบให้กันสำหรับคนที่เรารัก
โอ้โหขอบคุณมากครับรักพี่ตุ๊กกี้ตลอดครับ
รักไอตลอดไอเดี๋ยวพี่ไอพี่โชว์นี้ให้ไอนะถ้าพี่ไม่รักพี่ไม่โชว์ ไอเตรียมตัวเห็นนะ
ครับ ได้ได้ได้
หมูกระทะไหม
โอ้ แวววาวเรื่องแวววาวก glitter
เออ เป็นไงล่ะหมูกระทะอ่ะ ไอหมูกระทะหรือเปล่า
โอ้โห
บ้านพี่กับไอ
กินเผื่อด้วย
บ้านพี่กับไอจะตรงกันข้าม ไอออก
ครับ
กายบ้านพี่จะกิน
<laughs>
แฟนคลับพี่ที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะนี่คือไอจีพี่ไอนะไปติดตามพี่ไอด้วยนะแฟนคลับเยอะ
โอ้โหขอบคุณครับ
อ๋อตอนอ๋อไม่ใช่พี่มีแฟนก่อนพี่ป้อง2 คน
ครับ
คนแรก <laughs> คนแรกคือพี่โป๊ปนะแล้วก็คนที่สองก็ไอซ์นะเรื่องนั้นแฟน2 คนพี่
มีคนที่ไอรู้แล้วพี่ไม่บอกข้อมูลด้วยที่คบลับๆ
ใครอ่ะ อุ้ย
Justin Bieber <laughs>
ไอรู้ใจพี่นี่นะพี่ห่างกับเขา พี่ห่างกับโควิดอะฮะทำให้พี่พากกับเขาอะ พี่งงมาก
โอ้เพราะโควิดเลย
ห่างกันน่ะพี่งอนเขาแล้วพี่งอนเขาประมาณเกือบ2 ปีแล้วพี่งอนเขา
<laughs> เขารู้ไหม
เขาไม่รู้ <laughs> เขาไปแต่งงานไงไอ้ พี่ เพราะว่าระยะ
ครับ
ห่าง
โอเค
ไอ้ถ้า เอ๊ะ เหมือนกับว่าช่วงนี้เขาเอาคนที่ เดี๋ยวพี่จะบอกเวิร์กพอยต์นะว่าไอ้อะออกกำลังกายดูแลตัวเองดีให้เอาไอ้มาออกรายการ <laughs> ให้เอาไอ้มาออกรายการไว้ใจสุดแล้วคนออกกำลังกายนี่นะ
ครับ
บ๊ายบายนะ
โอเคบ๊ายบายทานให้อร่อยครับสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก
ครับ
เลย
ครับสวัสดีครับ
โต๊ะ